ทางของราคาน้ำมันนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราตรวจสอบทิศทางราคาน้ำมันในตลาดเอเชียเช้าวันนี้เวสเท็กซัสนั้นก็ขยับขึ้นมาค่ะอยู่ที่ หกสิบหกเหรียญยี่สิบสามเซนต์นะคะ ส่วนเบรนท์นั้นก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบแปดเหรียญหกสิบเอ็ดเซนต์ค่ะ โดยบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นโซนเอเชียเช้าวันนี้ก็ได้รับอานิสงส์จากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ พร้อมกับตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสจากฝากฝั่งของสิงคโปร์ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับโควิดการระบาดระลอกใหม่ที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากที่นักวิเคราะห์คาดการณ์อยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยระบุบอกว่าอุตสาหกรรมภาคการผลิตความต้องการสินค้าในตลาดโลกนั้นเป็นปัจจัยหนุนนำแล้วค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ อัตราบอนด์ยิลด์ที่ชะลอตัวลงนะคะ ก็ส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายในเช้าวันนี้ของตลาดโซนเอเชียนั้นปรับตัวได้อย่างสดใส ส่วนที่ทางราคาทองคำตอนนี้เริ่มย่อๆเหมือนกันนะคะ
ครับ
ลงมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ